ก็สำหรับบรรยากาศในคลิปนี้นะครับ คือร้านอาหารชื่อว่ารับลมนะฮะ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ในตัวเมืองเลย ร้านนี้อยู่ริมทะเล ตรงบริเวณถนนเลียบ ชายหาดนะครับ อยู่ในเวิ้งอ่าวที่ โค้ง จะเรียกว่าตรงไหนดีนะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับตรงที่มันมีป้ายเขียนว่า อ่าวประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ครับ เป็นอาหารที่เราสั่งมานะอันนี้จริงๆแล้วมันชื่อว่าส้มตำทะเลนะฮะ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นยำจริง จริงๆไม่ใช่นะ เป็น รสชาติแบบส้มตำเลย นะ เขาชื่อว่าส้มตำทะเล ก็เลยแบบ แปลกตามากนะ นึกว่าส้มตำจะต้องมีมะละกอ จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับ ก็ร้านนี้เป็นร้านชื่อดังนะฮะ ใครมาเที่ยวประจวบก็มักจะมากินร้านนี้ เพราะว่าเป็นร้านเก่าแก่ด้วยนะครับ เปิดมานานแล้ว นะครับ ก็อาหารที่สั่งมานี่ก็อร่อยหมดทุกจานนะครับ หลายคนก็แนะนำร้านนี้มาด้วยนะครับ ชอบกันหลายคนก็เลย มาทีไรก็ ยังไงก็ฝากท้องได้นะครับร้านนี้ ให้ดูหน้าตาอาหารนะครับ ที่แต่ละจานที่เขาทำนะฮะ ร้านนี้อร่อยมาก มีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งขาประจำมากันเยอะเลยร้านนี้ครับ รับลมถามใครก็รู้จักครับในประจวบนะ